ลักษณะนี้ทำเสร็จแล้วก็ พอเราทำเสร็จทั้งคันเราก็ใช้น้ำฉีดออกครับ
วันนี้ให้ชิโร่แล้วนะ แล้วก็เช็ดน้ำออก
แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยสมมติว่าเราก็ฉีดน้ำเปล่าไล่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขับรถกลับมาที่เบแห้งนะครับหน้าห้องนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าชามัวครับ ซับน้ำแล้วก็ ค่อยๆลูบออกให้สะอาดนะครับ ต้องหล่อๆอย่างนี้สิแก๊งแพนด้าเรา
ตอนนี้ทำที่เบ ล้างให้เสร็จเรียบร้อยเช็ดแห้ง
那不然应该来点嘛啦，
นั่นแหละ
ถ้าเราสามารถ
มาโชว์เรา มาสีตัวละตา
เราเช็ดแห้งที่เบล้างเลยซับมาก่อนก็จะดีครับ
แล้วมาเป่าแห้งที่เบแห้ง
แล้วค่อยมาเป่าแห้ง
โชว์
แล้วค่อยเอาเข้าห้อง
ใช่ครับ เพราะบางทีมันเวลาที่เราขับมาปุ๊บมันอาจจะแห้งก่อนครับมันมีช่วงเวลาเพราะบ้านเราร้อนจริง
เอ๊ะมาอุสีเนี่ยไหนดูจ้ะ
ๆนี่เป็นรอย
ဒီတမ်းမှာလူကြိုက်
นะครับ
မတော်တဲ့နေမတော့ဟို
รูปแห้งๆแล้วก็
မတော်တဲ့ နေရာက လည်းနည်းနည်းချောတယ်ဟုတ်လား
เราสังเกตได้ง่ายๆครับอันนี้
နည်းနည်း ချောတော့ ဈေး
รูปแล้วมันจะแห้งๆแล้วก็หลังจากที่เราล้าง
ဈေး တွေရှိပါ အဲ့မှာ ဈေးမရှိ
ขัดสีเสร็จเนี่ยแล้วเราเอาน้ำเช็ดปุ๊บมันจะเป็นเม็ดๆถ้าในขั้นตอนนี้เนี่ยพอทาเสร็จแล้วเนี่ยน้ำมันจะไม่เป็นเม็ดนะครับ มันจะเป็นแบบปื้นๆลงมา มันจะปื้นๆไม่ค่อยเป็นเม็ดแล้วครับ มันจะแห้งนะครับเนื่องจากว่าคราบแว็กต่างๆจะน้อยหรือไม่มีเลย ตอนนี้เราก็
แล้วก็ฉีดกันครับ
ใช่ครับ แว็กเขาเป็นแว็กเป็นน้ำมัน ใช้ตัวนี้ก่อน โดยรถสีดำนะครับเห็นชัดเลย ตัวนี้ก็ทำความสะอาดตัว
สมมติ
ใบกวาดต่างๆด้วยเพราะเนื่องจากว่า
ถ้าก็มีน้ำเยอะนะ
โดยปกติที่เราเข้า car care ครับหรือแม้แต่เราเองก็ตามเนี่ยเราจะใช้พวก ทาเบาะทายางดำต่างๆเนี่ยเข้าไปถูมันก็จะมีซิลิโคนมีน้ำมันมีซี นะครับก็ใช้ตัวนี้ถูเช่นเดียวกันนะครับ
ไม่จะทำยังไง ดูมันต้องเนี่ย